ละเนาะครับเนาะ แต่สิพามาเบิง งัวเขาหลุนธรรมชาติบันครับแม่นี่เนาะครับเนาะเพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับแม่นี่ เปิดไว้เจ็ดสิบห้าเพิ่งได้ลูกที่สองนี่ครับผม ลูกที่สองที่เพิ่นสมไว้เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับมองหางัวเขาหลุนอยู่ก็ได้การครับเนี่ย หกหมื่นห้าพันครับผม เป็นว่าสมได้สองเดือนแล้วท่านครับผม นี่เนาะครับเนาะ หางเบี้ยงหางเลิกดีครับผม ครบเครื่องหนึ่งบดบดอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับมองหาอยู่กะ จังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ เนี่ยครับ ครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำแน่นายห้อย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
หนึ่งสองแปดสี่
หนึ่งสองแปดสี่นาะครับเนาะ ครับผมแฟนเพจแฟนครับ มองหางัวแดงๆอยู่ถึงมองหางัว
ว่าอยู่เลิกนกท่า
อยู่เรื่องนกท้าเนาะครับเนาะ มาเขารุนธรรมชาติกับมีครับผมเขารุนธรรมชาติกับแม่นี่เลยเนาะครับเนาะ เจ็ดสิบห้าแม่นบ่ครับ แม่เขารุนนี่เปิดไว้เจ็ดสิบห้าแม่นบ่
เจ็ดหมื่น
อ๋อเปิดไว้เจ็ดหมื่นเนาะครับเนาะครับผม เพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นครับผมบ่ถึงเจ็ดสิบห้าเนาะครับเนาะ ซุ้มแดงๆนี่น้อยอยู่เลี้ยกันอยู่กับตัวละหกสิบห้าเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม
อีนี่ห้าห้า
แม่นี่เปิดไว้ห้าสิบห้าเนาะครับเนาะแม่นี่
สมแล้วแม่นี่สมแล้ว
แม่นี่สมสีไว้ไว้ให้แล้วครับผม เปิดไว้ห้าหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
แม่น
แฟนเพจแฟนคลับมองหา งัวสไตล์บามันไทยเฮาอยู่ก็ได้การครับนี่ ยังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ มีสี่ตัวนะครับเหมาแพ็คไปเลยก็แห้งดีเนาะครับเนาะ
ห้าห้าตัวอีนกแก้วตัวหนึ่ง
แห้งได้ราคาถูกหลาย
นกแก้วตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
นั่นหันดากมา
โอ้ยเอาแต่บรรทายไหมเบิ้งนี่บ่ครับ
หกหมื่นตัวนั้นก็
ตัวนี้หกหมื่นนาะครับเนาะครับผมเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับเด้อ แม่นี่เพิ่นมาเพิ่นอยาก เพิ่นอยากหกหมื่นว่าซั่นครับแม่นี่ นี่แหละครับผม ออกสไตล์หูจักน้อยเนาะครับเนาะ เป็นงัวสาวน้อยครับผม โอ้หน้าโหนกดีใช่ปะ คุณครับ ดังแดงดียังเหรอครับนี่คุณ มันเปิดไว้หกหมื่นหาครับแม่นี่ งัวออกสไตล์หูนะครับเนาะ สไตล์หูลูกกระทบนะครับผมนี่นะครับเนาะ มันเป็นหูของแท้เลย ออกสไตล์ลูกกระทบนะครับ เปิดไว้หกหมื่นห้าครับผม เบอร์โทรกับเบอร์เดียวกันนะครับเด้อ กับงวดแม่เขาหลุนเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะพาแฟนเพจแฟนครับตะลุยเข้าไป ในตลาดอีกแล้วครับเนาะ ครับผมจะมาเบิ่งของใหญ่ของยาวของสูงอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นงัวลูกกระทบครับ
กันท้อง
ประกันท้องให้พร้อมเนาะครับท้องเจ็ดเดือนแหละแน่ห้อยเนี่ย
ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
ท้องเจ็ดเดือนเนาะครับเนาะประกันท้องให้สมตัวใดไว้เนาะครับ
ซีไว้ครับ
สมซีไว้ไว้เนาะครับเนาะ ครับราคาละบาทครับ
ราคาแปดที่มาครับห้องห้อง
เพิ่นเปิดไว้แปดสิบห้าเนาะครับเนาะราคาเพิ่นห้องไว้ครับผม นาโนกดีครับ
กันท้อง คันบ่
กระบาลโนกดีเนาะครับเนาะ
คันบ่ท้อง เอาเงินขึ้น
ขันบ่ท้องนี่ขึ้นเงินขึ้นงัวกันเลยเนาะครับเนาะ
บ่งัวบ่ขึ้น
งัวโบขึ้นพร้อมโอ้ชัวร์ดีครับผม
แม่น <laughs>
กันอยากได้ งัวฟรีก็จังโทรหาในห้อยวันนะครับเนาะอันนี้ของแท้นะครับเนาะ
เออ ตรวจเพื่อกันก็ได้ตรวจมันยังเอาคันว่านั่นน่ะ
บ่ อ่า ครับผม ขันอยากตรวจท้องเพิ่นก็ตรวจให้ครับผม
เออ เออ
แต่ว่าขันเอาไปเลยเนี่ยขันบ่ท้องนี่เพิ่นให้งัวฟรีว่าซั่นครับ
แม่นเอาเงินขึ้น
ครับผมในห้อยเพิ่นชัวร์ดีเนาะครับเนาะพูดนะครับกระบาลเพิ่นโหนกดีเนาะครับเนาะ
สายกระทบสายกระทบ
เออ โหนกโหนกนุ่นๆนี่คนไทยคลิปมักอยู่ครับผมต้นโตเพิ่นก็ยาวดีเนาะครับเนาะ
ครับของแถมก็เงาเนี่ยอยู่
คุณโอ้ของแถมเพิ่นครับผมหมดโชว์ของแถมพร้อมครับ ไม่พร้อมครับยาวพร้อมอีกต่างหากของแถมเพิ่น คุณครับต้นโตเพิ่นหางเพิ่นก็เลิกดีเนาะครับลึงคอลึงท้องได้กันครับผม ถามว่าความยาวนี่ยาวหลายปานใดแข่งกับงัว
เงาเงาปั่นรถไฟเงาสำรถไฟน่ะ
ความยาวกันนี่ ความยาวนี่แข่งงัวเลยได้สบายเนาะครับเนาะ วัดต้นโตใส่กันนี่จักทุไทยแล้วครับสิยาวกว่ากัน ครับฝากเบอร์โทรไปแน่ในห้อยบ้านนี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
สี่สามหกเก้า
สี่สามหกเก้านาะครับเนาะ
ครับ
ความสูงนี่อยู่ประมาณร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปอยู่นะครับเนาะ
สิได้อยู่แล้วครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะความสูงของเพิ่น
ครับ
เพราะว่าผมก็บ่ได้ตลับเมตรหรอกครับแต่ว่าผมวัดว่าได้บ่ได้ผมมาเนาะครับเนาะผมก็บ่ได้นี่แหละครับ
ครับครับ
ของผมวัดใจขาดเขินนิดๆน้อยๆก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ แต่ว่าทีนี้แล้วได้ก็คือบ่ขาดเขินถึงสิบเซนก็แล้วกันครับผม
กันเลยมีไว้มีใบมีหลอดพวก
โอ้ ยาวดีนะครับ มีใบมีหลอดทกถอนรับประกันเบิดเนาะครับ
ครับประกันครับ
ครับชัวร์ดีครับผม
ครับ
แฟนเพจแฟนครับมองหากันได้การครับนี่ครบเครื่องเรื่องเบิดบดอีกต่างหากเนาะครับเนาะ
สนใจ ครับครับ
ขอใบหูดำดีคอเข้าเพิ่นก็ดำดีครับผม กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นสมบูรณ์ดีนะครับเด้อ คุณนะครับกีบเล็บกีบเท้าสมบูรณ์ดีครับผม ก็สมราคาเนาะครับเนาะ เพราะว่าราคานี่คันบ่สมบูรณ์บัดทุแนวนั่นก็
เออ
ก็สิลังเลเนาะครับเนาะแต่ว่ากีบเล็บกีบเท้าเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงครับผมสมบูรณ์ดีคือกันครับผม
ประกันกันเบิ้ลล่ะ
ที่แล้วได้ก็ซื้อหนึ่งได้สองเนาะครับนี่
แข้งขาประกันกันเบิด
ซื้อหนึ่งได้สอง แถมมีของแถมอีกให้พร้อมครับผมเต็มกำเลยอาญาเลยครับ ยันเพจแฟนคลับมองหาอยู่กับจัง บ่อยากเอางัวไปผสมเองเนาะครับเนาะเพิ่นผสมไปให้แล้วครับเนี่ย ถ่ายกินน่องอย่างเดียวครับ โอ้เพิ่นนี่ไหม ดำทะมึนนี่ไหม
ง่ายถือแค่ โอ้ตัวนั้นเจ็ดหมื่นกว่าตัว ขายถือขึ้นได้มาถือกว่า
เบิ่งงัวสาวครับผมก็จะเป็นงัวสาวเนาะครับเนาะนี่
ครับครับครับ
สาวสมไม่หรอบ่ครับ
ยังยังครับยังไอ้มันได้ลูกไอ้ลูกตัวหนึ่งอะดิครับ
อ๋องัวงัวสาวได้ลูกหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกตัวหนึ่งแล้วครับ
ครับผม สมไม่อีกหรอบ่ครับ
ยังยังครับยัง
ยังบ่ทันผสมนะครับเนาะ
ครับ ห้าหมื่นเอ็ดครับ
เปิดไปหาหมื่นเอ็ดนะครับเนาะห้าหมื่นหนึ่งพันอยากเนาะครับเนาะ
ครับอยาก ครับ
บ่ทันได้ผสม
ยังครับยัง
ยังบ่ทันได้ผสมอีกเนาะครับเนาะแยกลูกไปครับผม แฟนเพจแฟนครับมองหางัวบดๆอยู่เท่าๆอยู่ก็ได้การครับนี่ ครบเครื่องเรื่องบดๆเนาะครับเนาะ ความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อความสูงของเพิ่นก็ได้ ครับเอามาจากโตครับมานี่
สองครับ
โอ้แม่นี่พร้อมเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่หลายปานไหนแม่ลูกของแม่เดียวครับเนี่ย
นะแม่นั่นม่านครับมัน
แม่ม้านเนาะครับเนาะโอ้
ครับอีแดงมันม่านสองเดือนกว่าแล้วครับ
แม่นี่ม้านสองเดือนกว่าเนาะครับเนาะสมโตเขาหลอดไว้เนาะครับ
สวมตัวครับ
ครับผมราคานะครับ
ราคาห้าหมื่นแปดครับ
ห้าหมื่นแปดเนาะครับเนาะ ห้าหมื่นแปดพันครับผมนี่ เอาฝากเบอร์โทรไปแน่นะห้อย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาแฟนเพจแฟนครับ ไปเบิ้งรอบๆตัวเพิ่นจักหน้อยเนาะครับแม่อามาน
ครับครับดูเลยครับ
ครับแฟนเพจแฟนครับมองหาอยากได้ก็จังทักมาโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับแม่มานก็มีครับผมพร้อมจะผสมก็มีเนาะครับเนาะมีสองแม่ โอ้เพิ่นคือใหญ่เถอะวะ หนาดีเนาะครับงัวแม่นี่ เป็นงัวออกสไตล์บามันไทยเฮานะครับไทยใหญ่ งัวแม่นี่นอกวานงัวผูเอารถครับ แฟนเพจแฟนครับมองหาอยู่อยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผม แต่ในห้อยไม้บ่มื้อนี่
กันนะครับ
มานํกัน
นี่แหละสองอันนี้แหละ
เนี่ยอ๋อสองอันนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ไม่ใบมีหลอดให้บ่ครับนี่สมไป
บ่มีครับผมสมตัวมา
สมโตมาเนาะครับเนาะ ครับผมแฟนเพจแฟนครับมองหา งัวออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาเนาะครับเนาะก็สองแม่นี่เลยครับเนี่ย แม่นี่ออกลูกกระทบนิดๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าออก มาบามันแล้วครับหลาย ก็จังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ โอ้แม่นี่ นี่นะครับแม่เพิ่นที่ว่าเพิ่นสมไปแล้วครับผมเงาหางใหญ่ดีครับ อันเพจแฟนครับ อยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะเป็นไหนในห้อย เขานงเขาดอเกี่ยวแล้วบ่
ยังอยู่
ยังอยู่เอามาจากตัวครับมานี่ มาแม่ลูกนะครับ เอามาแม่ลูกนี่บ่
แม่น
แม่ลูกลูกแม่
แม่น
แม่ของแท้อยู่ครับผมเห็นดากเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นสิว่าเห็น <laughs> อันนั้นก็สิโอ้คนไทยคลิปคือบ่
<laughs> เจ้าลงไปหมื่นเขาเจ้าโทรมาอยู่ก็ได้ขายซะก็ไปฮอดบ้านแล้วโทรนำ
นี่ ขายก่อน
ขายก่อนแล้ว
<laughs> บ่ทันกันแล้วเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับ
เออ
เฝ้าโทรเฝ้าเบิ่งนี่นะครับเด้อคันอยากได้งัวอยู่น้ำตลาดก็ได้ แม่ลูกคมนี่หลายปานใดล่ะในห้อยนี่
โอ้ยว่าอยากได้แปดสิบหกอยู่ละ
อยากได้แปดสิบหกเนาะครับเนาะ
อยากได้อะ
แม่เพิ่นสมมาอีกแล้วบ่ครับ
นี่บ่บ่ได้สมดอกนี่เร็วมึง
เมื่อครับบ่ทันได้สมเนาะครับเนาะแม่ยังท้องว่างพร้อมสิผสมครับ คันแนวนี่เพราะว่าลูกเพิ่นก็ สีใหญ่ๆเติบแล้วเนาะครับเนาะลูกเพิ่นหนังหนาดีแล้วครับเด้อ
เออ
บ่ต้องห่วงครับผมเรื่องหนัง หวานกันพอๆกันกับแม่เพิ่นแหละครับผมเนื้อหนังดีเนาะครับงัวคมนี่ทั้งแม่ทั้งลูก เปิดเพิ่นเปิดไปแปดสิบห้าครับผม แปดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะเพิ่นเปิดไป ครับชื่อเบอร์โทรได้อีกบ่เนาะบ้านในห้อย
<laughs> บ่ได้คือเก่าล่ะ
บ่ได้คือเก่า
เบอร์เก่า
เบอร์เก่าเนาะครับเนาะ แต่แฟนเพจแฟนครับมองหาอยู่กะ จังทักหาผมก็ได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวผม สิพามาเบิ่งก็ได้ครับโทรหาผมก็ได้เนาะครับเนาะ เบอร์ของผมก็ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม สี่ หก สอง สาม หนึ่งครับผม ในด้านจัดส่ง ตกลงซื้อขายกันแล้วบ่มีผู้ รับส่งให้เนาะครับเนาะโทรหาผมก็ได้ครับผมรับส่งให้เนาะครับเนาะ บ่แม่นฟรีเด้อครับเด้อ คิดค่ารถอยู่ครับผม
มีรถขนส่งอยู่ เพราะว่าทั่วประเทศว่าซั่น
ครับ
มีรถอยู่
ครับครับ แฟนเพจแฟนครับมองหาอยู่ อยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อโทรหาผมเนี่ยครับผม
ต้นเตียวโค้มแดง
อยากมาเบิ่งตนเบิ่งโตก็ได้ครับผม
โค้มใหญ่พวกนี้นะ
เอา เอาหน่อยๆน้ำครับ
ไว้น้อยๆก็เปิดไว้เศร้า
นี่ หลาย
เข้าหาพุ่นละ
เปิดไว้สาหาเนาะครับเนาะ
แมน
ครับผมมานำกันบ่ครับเฮ็ดจังไดเนาะ
บ่พุ่น
มาใกล้ๆกันเนาะครับเนาะ
เออใกล้ๆกันอยู่น้ำใกล้ๆกันนั่นละ
ครับ
อืมเปิดไว้เศร้าหา
ครับนี้ เปิดไว้สาหาเนาะครับเนาะ เป็นงัวไทยบามันไทยเฮาครับผมแม่นี่
อ่ามีผู้
แข้งขาเขาเขาก็ดำดีครับสาวสำน้อยเนาะครับเนาะครับเนาะ
เราซ้ำน้อยรับนี่เรามองขายมีอยู่
อ๋อหม่องขายก็มีอยู่เนาะครับเนาะนี่นี่นี่ที่ราคาเปิดไว้เนาะครับเนาะ
เออเออเออ อืมอืมราคาหน่อยหน่อยนึงดอก
อืมนะครับราคามีแต่ภาพครับผมนี่ โอ้สายเล่ไหม เอ้ยอันนี้ก็พอๆกับเล่แหละครับผมนี่ก็ได้ ครับผมในห้อยชื่อเบอร์โทรได้บ่ครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำเนี่ย
เออ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ แปด ห้า
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์ เก้า สอง
ศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์ แปด สี่ สี่เนาะครับเนาะ
เออเออ
แฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อ
เออเออต่อรองกันได้อยู่ดอก
ครับผมราคานี่ต่อรองได้อีกว่าซั่นในห้อยเพิ่นว่าครับผม
ต่อรองได้ต่อรองได้
มาเบิ่งมือว่าแม่ลูกลูกแม่กับบันครับ แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มเนาะครับเนาะลูกเพิ่น ทรงลูกดีครับผมงัวแม่นี่ แม่เพิ่นสมอีกหรือบ่นะบ่นอนให้ห้อยนี่
สมแล้วสมแล้วหกเดือนหรอ
โอ้สมแล้วได้หกเดือน แม่ลูกคมนี่เปิดไว้หลายเป็นไงล่ะครับนี่
เปิดเก้าห้า
เก้าสิบห้าเนาะครับเนาะ ซื้อสองได้สามครับเนี่ย พอตำรับตำราฮั้วเฉาเยาคือเก่าแล้วครับผมมักครับ กันซื้อสองได้สามเนี่ย ซื้อสองแถมตัวหนึ่งเนาะครับเนาะในท้องโอ้ ต้นโตยาวดีนะครับลูกคนแม่ยาวเป็นยาวครับ ทรงลูกดีเนาะครับเนาะลึงคอลึงท้องก็ได้การดีอยู่ครับผม งัวแม่นี่ทรงลูกดีนะครับสำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหาอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้การนะครับเนี่ย ต้นโตยาวดีเนาะครับเนาะยาวเป็นยาว ลูกเพิ่นก็ได้
ล้างแรงขาม
ยาวหวานงัวเหลวรถครับผม <coughs> ที่สำคัญมันก็ซื้อสองได้สามนะครับยาว แม่เพิ่นก็ยาวดีคือกันเนาะครับโอ้ย คนไทยคลิปมันย่านงัวอยู่ <laughs> นี่ย่างมายังบ้านเนี่ยเอาล่ะ ย่างมาก็บ่บอก อยากไปนำคนไทยคลิปบ่ เออเดี๋ยวจึงไป ได้ไปแท้ละ นี่นะครับ มาได้หกเดือนแล้วครับเนี่ย คนไทยคลิปตื่นงัวครับ คนไทยคลิปตื่นงัว แม่เพิ่นสมโตให้หลอดไว้เนาะครับเนี่ย
สมหลอดสมหลอด
สมหลอดไว้เนาะครับเนาะพอพันตัวใดเนาะครับ
อย่างหึงหมดเอก
มดเอกบ่ครับ เพิ่นสมมดเอกไว้เด้อมีใบให้เนาะครับเนาะ
มีมี
มันมีใบให้ครับผม ชัวดีอยู่ครับ แฟนเพจแฟนครับมองหางัวให้ลูกดีๆที่เด่นๆที่ก็ได้การครับผม จังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ ฝากเบอร์โทรไปแน่ในห้อยบ้าน
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
สี่สามสองสอง
สี่สามสองสองนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับมองหางัว ซื้อสองได้สามก็นี่แหละครับคมนี่เนาะครับเนาะ ครบเครื่องเรื่องบดบดครบเครื่องเรื่อง งัวที่ว่าให้ลูกงามๆดีเนาะครับเนาะ ทรงลูกดีครับผมงัวแม่นี่ ต้นโตยาวดีครับลูกคนแม่ แฟนเพจแฟนครับมองหาที่ว่าอยากได้ งัวไปเฮ็ดงัวเอฟเนาะครับเนาะได้การครับนี่ ลึงคอลึงท้องเพิ่นดีครับผม สีก็เข้มดีเนาะครับเนาะ ก็จังถักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นครับผม เบอร์โทรก็ขอไว้ให้เนาะครับเนาะ โอ้มาเบิ่งสายเล่บันครับ สายเล่แม่นี่โอ้ ต้นโตไหม หลายปานใดเลยในห้อยเล่แม่นี่
ฮ้องไว้สามสามครับ
ห้องไว้สามสิบสามนาะครับเนาะเป็นงัวเล่ครับผม สายเลือดที่มาดีเติบอยู่ครับผมนี่ ว่าเป็นเล่ธรรมดาครับ ต้นโตช่วงต้นโตเพิ่นบ่ต้องห่วงครับผมแข้งขาเขาเขาเพิ่นก็ใหญ่ดีเนาะครับเนาะงัวเล่แม่นี่ ครับผม เอ้ฝากเบอร์โทรไปน้ำเนี่ยในห้อย
เบอร์โทร บ่มีแล้วครับ
อ๋อจื้อบ่ได้จื้อบ่ได้เนาะครับเนาะในห้อยเพิ่นจื้อเบอร์บ่ได้ครับผมแต่ว่าต้นโตดีเนาะครับเนาะงัวเล่แม่นี่
<laughs> จำบ่ได้นะครับจื่อบ่ได้ครับ
สายเลือดมาสูงดีอยู่ครับผม เสียดายนะครับเนาะในห้อยเพิ่นจื้อเบอร์บ่ได้บั้นท้ายเพิ่นโอ้ใหญ่ดีครับ สำหรับไปเห็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้การแล้วครับนี่แต่ว่าในห้อยเพิ่นจื้อเบอร์บ่ได้เนาะครับเนาะ จังไว้โอกาสหน้าเด้อในห้อยเด้อ โอ้ ได้การดีครับผมเห็นไหม เป็นยังไงให้ มาเบิ่งงัวเล่ๆเนาะครับเนาะสายเนื้อ
เบิ่งทางข้างมันยังตัวใหญ่เบิ่งทางหน้ามันคือใหญ่ติ
บ่บ่เดี๋ยวท้ายเบิดรอบตัวเนาะ
บ่
บ่ได้ซ้ำนี่เด้ มาเบิ่งงัวเล่ครับสายเนื้อเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับมองหางัว สายเนื้ออยู่ครับผมได้การครับแม่ลูกของแท้แน่นอนครับผม กำลังดูดนมอยู่เนาะครับเนาะ คุณครับต้นโตเพิ่นแม่เพิ่นสมไว้แล้วบ่เนาะครับเนี่ย
ยังยังมันสม
ยังบ่ทันสมเนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกครับผมลูกแม่ ลูกเพิ่นสีท้องนะครับลูกเพิ่นก็ได้ นี่ครับแม่ลูกลูกแม่เนี่ย ต้นโตดีอยู่ครับผม เป็นงัวเล่กึ่งเขาดุนธรรมชาติเนาะครับเนาะดูแข้งดูขาใหญ่ดีครับผมนี่ เปิดไว้หลายปานไหนกว่าครับแม่ลูกคมเนี่ย
หกหมื่นหก
หกหมื่นหกเนาะครับเนาะ ครับผมแฟนเพจแฟนครับมองหางัวสายเนื้ออยู่เนาะครับเนาะก็จังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นเปิดไว้หกหมื่นหกครับเนี่ย ครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดสี่เก้าสอง
เจ็ดสี่เก้าสองนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาแฟนเพจแฟนครับเบิ้งรอบๆตัวอีกเนาะครับเนาะ คนครับแข้งขาเขาเข้าคน งัวสมบูรณ์ดีอยู่ครับผมงัวคมนี่เนาะครับเนาะราคากับพอฟังอยู่ครับ แม่เพิ่นอ้างลางดีเนาะครับเนาะแม่เพิ่น โอ้